เรื่องนี้เกิดขึ้นที่บ้านเก่าริมคลอง ที่ไม่ได้มีแค่ความเงียบงัน แต่ยังมีบางสิ่งบางอย่างซ่อนเร้นอยู่ภายใต้ผืนน้ำและผืนดิน มรดกผี เรื่องราวนี้เป็นประสบการณ์ของนิว ชายหนุ่มผู้ไม่เคยเชื่อเรื่องภูตผีปีศาจเลยแม้แต่น้อย เขาคิดว่าทุกอย่างอธิบายได้ด้วยเหตุผลและวิทยาศาสตร์ แต่ความคิดของเขาก็ต้องเปลี่ยนไปตลอดกาลเมื่อเขาต้องย้ายเข้าไปอยู่ในบ้านริมคลองเก่าแก่ ที่เขาได้รับเป็นมรดกจากญาติห่างๆ จุดเริ่มต้นของความวังเวง นิวได้รับมรดกเป็นบ้านไม้เก่าแก่ ริมคลองจากปู่ทวด ที่เขาแทบไม่เคยรู้จักเลย บ้านหลังนี้ตั้งอยู่ลึกเข้ามาจากถนนใหญ่พอสมควร ต้องผ่านซอยแคบๆ ลัดเลาะมาจนสุดทาง ถึงจะเจอตัวบ้านที่ตั้งโดดเด่นอยู่ริมคลอง ที่ดูเงียบสงัด ดูสิฟ้า บ้านริมคลองนี่แหละ ที่ปู่ทวดทิ้งไว้ให้เรา โบราณดีนะ ไม้สักทั้งหลังเลยนะเนี่ย นิวพูดอย่างตื่นเต้น พลางชี้ไปที่ตัวบ้านที่ดูอึมครึม ฟ้าใส แฟนสาวของนิว มองไปที่บ้านด้วยแววตาไม่ค่อยสบายใจนัก ฟ้าใส สวยก็สวยนะนิว แต่มันทำไมดูหลอนๆจังเลยอะเงียบไปหมด น่ากลัวออก นิว คิดมากนะ คงเป็นเพราะมันเก่าแล้วไม่มีคนอยู่มั้ง เดี๋ยวเราปรับปรุงใหม่ก็สวยแล้ว ฟ้าใส แต่ทำไมฟ้ารู้สึกหนาวหนาวๆทั้งที่แดดก็แรงขนาดเนี้ย แล้วทำไมคลองมันก็ดูนิ่งสนิทแบบนั้นล่ะ เธอถามพลางเอามือกอดอกตัวเอง นิว โถ ก็คลองมันไม่ค่อยมีเรือแล่นไงเล่า พลอยคิดมากไปเองแหละ ผีเผลออะไรไม่มีจริงหรอกนะ นิวพยายามปลอบใจพลอย แต่ลึกๆแล้วเขาก็รู้สึกถึงความผิดปกติบางอย่างของบ้านหลังนี้เหมือนกัน ไม่ว่าฟ้าใสจะกังวลแค่ไหน สุดท้ายพวกเขาก็ตัดสินใจปรับปรุงบ้าน แล้วย้ายเข้ามาอยู่ เพราะมองว่าเป็นโอกาสดีที่จะมีบ้านเป็นของตัวเอง ชีวิตในบ้านริมคลอง เริ่มต้นขึ้น ช่วงแรกทุกอย่างยังดูปกติ แต่เมื่อเวลาผ่านไปไม่นาน ความผิดปกติเล็กๆ น้อยๆ ก็เริ่มคืบคลานเข้ามาในชีวิตของนิวและฟ้าใส กลางดึกคืนหนึ่ง ฟ้าใสสะดุ้งตื่นขึ้นมากลางดึก เพราะได้ยินเสียงพายเรือดัง จ๋อม จ๋อม มาจากคลองข้างบ้าน เสียงนั้นดังเอื่อยๆ สม่ำเสมอ เหมือนมีใครบางคนกำลังพายเรือผ่านไป ฟ้าใส เขย่านิวเบาๆ นิวนิวตื่นสิ ได้ยินไหม เสียงพายเรือ นิวลืมตาขึ้นมาอย่างงัวเงีย เงี่ยหูฟังอยู่ครู่หนึ่ง แต่ก็ไม่ได้ยินอะไร นิว ไหน ไม่มีนี่ ฟ้าหูฝาดไปเองมั้ง ใครจะมาพายเรืออะไรตอนตีสองตีสาม ฟ้าใส แต่ฉันได้ยินจริงๆนะ ชัดมากเลย แล้วทำไมตรงนี้มันเย็นจังเลยล่ะนิว เธอบ่น พลางเอามือกอดอกตัวเอง ไม่กี่วันต่อมา ทั้งนิวและฟ้าใสก็เริ่มได้กลิ่นแปลกๆ กลิ่นนั้นคล้ายกลิ่นดอกไม้หอมรันจวน แต่ก็เจือด้วยกลิ่นสาบจางๆ เหมือนกลิ่นน้ำเน่า หรือกลิ่นอะไรบางอย่างที่เน่าเปื่อย กลิ่นนี้จะมาเป็นพักๆในบางมุมของบ้าน โดยเฉพาะห้องนอนชั้นบนที่ติดกับคลอง แล้วมันก็จะหายไปอย่างรวดเร็ว นิว ไหนได้กลิ่นอะไรไหม กลิ่นเหมือนดอกไม้เน่าๆเลยอะ ฟ้าใสถาม นิวพยักหน้า ได้ยินดิ ได้กลิ่น แต่แป๊บเดียวก็หายไปแล้ว นิวตอบ สงสัยกลิ่นจากคลองมันพัดเข้ามามั้ง ฟ้าใสส่ายหน้ายังอ่อนใจ เพราะเธอรู้สึกได้ว่าไม่ใช่แค่อากาศหรือกลิ่นที่แปลกไป เธอเริ่มรู้สึกเหมือนมีใครบางคนกำลังจ้องมองพวกเขาอยู่ตลอดเวลา ไม่ว่าจะอยู่ในห้องไหนของบ้านก็ตาม ความผิดปกติเริ่มหนักขึ้นเรื่อยๆ แสงไฟในบ้านบางครั้งก็กระพริบถี่ๆโดยไม่มีสาเหตุ ของที่วางอยู่บนโต๊ะก็ขยับที่เอง หรือบางครั้งก็หล่นลงมาโดยไม่มีใครแตะต้อง วันหนึ่ง ลุงชุ่มเพื่อนบ้านเก่าแก่ที่อยู่บ้านฝั่งตรงข้ามคลอง พายเรือมาเยี่ยมพวกเขาที่บ้าน ลุงชุ่มเป็นชายชราผิวคล้ำ ผมขาวโพลงดวงตาของลุงมีแววระมัดระวัง เมื่อมองไปที่ตัวบ้าน ลุงชุ่ม พวกหนู มาอยู่บ้านหลังนี้น่ะ เคยได้ยินเสียงอะไรแปลกๆไหม นิวทำท่าไม่สนใจมากนัก แต่ก็พยักหน้าให้ลุงพูดต่อ นิว บ้านเก่าก็งี้ล่ะครับ มีเสียงนู่นนี่นั่นบ้าง ผมไม่ได้สนใจมันครับ ลุงชุ่มถอนหายใจช้าๆ แล้วสายตาของแกก็มองไปยังผืนน้ำนิ่งๆ ของคลองข้างบ้าน ลุงชุ่ม ไม่สนใจก็ดีแล้วแหละ ถ้าได้ยินอะไรแปลกๆ ก็ทำเป็นเฉยๆ ไม่ต้องไปสนใจ คงไม่เป็นไรหรอก ฟ้าใสรีบเข้าไปจับมือนิว หมายความว่ายังไงคะลุง ที่บ้านนี้มีอะไรหรือเปล่าคะ ลุงชุ่ม คือ ลุงเองก็ไม่อยากพูดหรอก เรื่องมันก็นานมาแล้ว ฟ้าใส บอกหนูเถอะค่ะลุง พวกหนูไม่ค่อยเชื่อเรื่องพวกนี้อยู่แล้วค่ะ แต่ในใจของเธอกลับรู้สึกอึดอัดอย่างบอกไม่ถูก ลุงชุ่ม ลุงเล่าให้ฟังก็ได้ บ้านหลังนี้เมื่อก่อนมีคนอยู่หลายคน จนลูกสาวเจ้าของบ้านเก่า เสียใจเรื่องความรัก โดดน้ำลงไป เสียชีวิต หาศพก็ไม่เจอ ส่วนเจ้าของบ้านอยู่มาไม่นานเท่าไหร่ ก็ล้มป่วยเสียชีวิตตามลูกสาวไปทั้งหมด มีคนเล่าว่า ถ้ามีคนพายเรือผ่านบ้านหลังนี้ในตอนกลางคืน ก็จะเจออะไรแปลกๆกันทุกคน จนชาวบ้านแถวนี้กลัว เลยไม่มีใครกล้าพายเรือในตอนกลางคืนผ่านมาอีกเลย ลุงชุ่มพูดเสียงแผ่ว ใบหน้าของแกซีดลง คำพูดของลุงชุ่มทำให้ฟ้าใสขนลุกไปทั้งตัว แต่นิวก็ยังไม่เชื่อ เขาบอกลุงชุ่มว่ามันเป็นแค่เรื่องเล่าเท่านั้น ลุงชุ่มไม่ได้พูดอะไรต่อ แกแค่พยักหน้าแล้วพายเรือกลับไป ทิ้งไว้เพียงความหนาวเหน็บที่เกาะกินใจของฟ้าใส เสียงน้ำและใบหน้าที่ปรากฏ หลังจากคำเตือนของลุงชุ่ม เหตุการณ์ในบ้านก็ทวีความรุนแรงขึ้นอย่างน่าขนลุก กลางดึกคืนหนึ่ง นิวและฟ้าใสได้ยินเสียงน้ำไหลดังมาจากห้องน้ำ เสียงนั้นเหมือนมีใครกำลังเปิดก๊อกน้ำทิ้งไว้ หรือกำลังอาบน้ำอยู่ ฟ้าใส นิว ใครอยู่ในห้องน้ำ นายเข้าไปเหรอ นิว เปล่า ฉันนอนอยู่นี่ไง ไม่เห็นมีใครเลย พวกเขาเดินไปที่หน้าห้องน้ำชะเง้อมองเข้าไป แต่ก็ไม่เห็นใครเลย ไฟในห้องน้ำปิดสนิท ไม่มีเสียงน้ำไหลแล้ว แต่เมื่อนิวปิดประตูห้องน้ำลง ทันใดนั้นก็มีเสียงคนอาบน้ำดังขึ้นอีกครั้งจากข้างใน เสียงสาดน้ำและเสียงหัวเราะเบาๆ นิวดังตะโกนว่า ใคร ใครอยู่ในห้องน้ำ ไม่มีเสียงตอบรับ มีเพียงเสียงน้ำที่ยังคงดังอยู่ นิวรีบเปิดประตูห้องน้ำอีกครั้ง แต่ทุกอย่างก็กลับเงียบกริบ เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น กลิ่นสาบน้ำเน่าที่ลุงชุ่มเคยพูดถึง ก็เริ่มโชยมาแรงขึ้นเรื่อยๆ เย็นวันหนึ่ง ขณะที่ฟ้าใสก้มหน้าเช็ดพื้นบ้านอยู่ใต้บันได เธอก็เห็นรอยเท้าเปียกๆ ปรากฏขึ้นบนพื้นไม้ รอยเท้านั้นดูเล็กและเรียวยาว มันเดินขึ้นบันไดไปช้าๆ ฟ้าใสกรีด นิว นิว มาดูนี่สิ รอยเท้า รอยเท้าเปียกๆ มันมาจากไหน นิวรีบวิ่งมาดู แต่รอยเท้านั้นก็เลือนหายไปแล้ว ราวกับไม่เคยมีอยู่จริง ความหลอนไม่ได้หยุดอยู่แค่นั้น เมื่อฟ้าใสเดินผ่านกระจกบานใหญ่ที่ตั้งอยู่ในห้องนั่งเล่น เธอเห็นเงาสีซีด แวบหนึ่งในกระจก เป็นเงาของผู้หญิงผมยาว ผมเปียกชุ่ม ดวงตาของเงาในกระจก จ้องตรงมาที่เธอ ด้วยความโศกเศร้าปนความเครียดแค้น ฟ้าใสกรีด นิว นั่นมันอะไร ในกระจก ฉันเห็นหน้าคน หน้าผู้หญิง ผมเปียก มันจ้องฉัน นิวรีบหันไปมองในกระจก แต่ก็ไม่มีอะไร นอกจากภาพสะท้อนของเขาและฟ้าใสเท่านั้น วิญญาณจากสายน้ำและความจริงอันน่าสะพรึง คืนนั้นเป็นคืนที่ท้องฟ้าไร้ดวงดาว มืดมิดสนิท ทั่วทั้งบ้านถูกปกคลุมไปด้วยความเงียบงันที่น่าขนลุก เสียงเพลงกล่อมเด็กแผ่วๆ ดังมาจากคลอง เป็นเสียงที่ไพเราะ แต่ก็เยือกเย็นจนจับใจ นิวและฟ้าใสพยายามนอนข่มตาหลับในห้องนอน แต่แล้วเสียงกระซิบก็ดังขึ้นข้างหูของพวกเขา เสียงนั้นฟังดูแหบพร่าและเปียกชื้นราวกับมาจากใต้น้ำ และมันดังขึ้นพร้อมๆกันในหัวของทั้งสองคน มากับฉัน มาอยู่กับฉันนะ ที่นี่เย็นสบาย เราจะอยู่ด้วยกันตลอดไป นิวและฟ้าใสตัดสินใจวิ่งหนีลงไปชั้นล่าง แต่เมื่อไปถึงประตูบ้าน ประตูเหล็กที่พวกเขาเพิ่งล็อกไว้แน่นหนา กลับเปิดอ้าออก เผยให้เห็นทางเดินไปยังคลองที่มืดมิด ทันใดนั้น กลิ่นสาบน้ำเน่าก็โชยมาอย่างรุนแรงจนแทบจะอาเจียน และภาพที่ปรากฏเบื้องหน้าทางออกนั้นทำให้เลือดในกายของทั้งคู่เย็นเฉียบ ที่ริมคลองมีร่างของผู้หญิงผมยาวกำลังยืนจ้องมองมาที่พวกเขา ร่างนั้นดูซีดเซียว ผมยาวสยายเปียกชุ่มจนถึงพื้น น้ำหยดติ๋งติ๋งลงมาจากปลายผม ดวงตาของเธอกลวงโบไม่มีแววตา และที่สำคัญที่สุด คือมีร่องรอยการเน่าเปื่อย ปรากฏให้เห็นตามใบหน้าและลำคอของเธอ ผู้หญิงคนนั้น ค่อยๆชูมือที่เน่าเปื่อยขึ้นช้าๆ แล้วทำท่าเหมือนจะดึงพวกเขาให้เข้าไปใกล้ เสียงกระซิบที่เปียกชื้นยังคงดังอยู่ในหัวของพวกเขา ลงมาสิ มาอยู่กันเถอะ ในน้ำ ฟ้าใสกรีดสุดเสียงสติแทบหลุด นิว ไม่ อย่าไป มันไม่ใช่คน มันจะดึงเราลงน้ำ นิวพยายามดึงฟ้าใสให้ถอยหนี แต่ร่างเขาก็เหมือนถูกอะไรบางอย่างตรึงไว้ ปล่อยพวกเราไป ไปให้พ้น อย่ามายุ่งกับพวกเรา แต่ร่างนั้นกลับยิ่งก้าวเข้ามาไกล มือที่เน่าเปื่อยของเธอยิ่งยื่นเข้ามา เสียงกระซิบเปลี่ยนเป็นเสียงหัวเราะแหบแห้ง ที่ดังมาจากในลำคอของเธอ ทั้งนิวและฟ้าใส รวบรวมแรงเฮือกสุดท้าย กระโดดถอยหลังไปชนกับผนังบ้าน พวกเขากรีดร้องสุดเสียง และพยายามดิ้นรนหนีออกจากบ้านหลังนั้นให้เร็วที่สุด ไม่สนใจข้าวของหรืออะไรทั้งสิ้น นิวและฟ้าใส วิ่งหนีออกมาจากบ้านหลังนั้นได้อย่างหวุดหวิด ไม่หันกลับไปมองอีกเลย พวกเขา วิ่งไปจนสุดทาง แล้วไปขอความช่วยเหลือจากชาวบ้านที่อยู่ใกล้ที่สุด หลังจากคืนนั้น นิวและฟ้าใสก็ไม่เคยกลับไปที่บ้านริมคลองหลังนั้นอีกเลย นิว ผู้ที่เคยไม่เชื่อเรื่องผี กลับกลายเป็นคนหวาดกลัวเงาตัวเอง กลายเป็นคนขี้ตกใจ แค่ได้ยินเสียงน้ำไหลเบาๆ ก็สะดุ้งสุดตัว ดวงตาของเขามักจะเหม่อลอย คล้ายมองเห็นอะไรบางอย่างที่คนอื่นไม่เห็น ส่วนฟ้าใส เธอมีอาการหวาดกลัวน้ำอย่างรุนแรง ไม่กล้าเข้าใกล้แม่น้ำลำคลองอีกต่อไป และมักจะฝันร้ายถึงใบหน้าที่เน่าเปื่อย และมือที่พยายามจะฉุดเธอลงไปในความมืดมิดของผืนน้ำ บ้านหลังริมคลองนั้น ก็ยังคงตั้งอยู่เงียบๆ แต่ไม่มีใครกล้าเข้าไปใกล้ ชาวบ้านเล่าขานกันว่า ในคืนเดือนมืด บางครั้งก็ยังมีเสียงเพลงกล่อมเด็กแผ่วๆลอยมาตามสายลมจากบ้านหลังนั้น และบางคน ก็เห็นเงาร่างของผู้หญิงผมยาว เปียกชุ่ม ยืนอยู่ที่ริมคลอง ราวกับว่าเธอยังคงรอคอย ใครบางคน หรือรอคอย เหยื่อรายใหม่ ที่จะมาอยู่เป็นเพื่อนเธอ ใต้ผืนน้ำที่มืดมิดนั้น บางเรื่องที่คุณได้ยินอาจเป็นแค่เรื่องเล่า แต่บางเสียงที่คุณได้ยินตอนนอน อาจไม่ใช่แค่ในจินตนาการ แล้วเจอกันใหม่ในความมืดครั้งหน้า ที่หลอนรอบมุ้ง สวัสดีครับ